สวัสดีครับผมเมดี้นะครับวันนี้เอาของมาให้ดูกันนะครับไม่ใช่เป็นรองเท้านะครับก็จะเป็นของสะสมชิ้นหนึ่งที่เป็น limited นะครับ ซึ่งดิสนีย์ได้ทำการ ออกวางจำหน่ายในช่วงของ เดือนกุมภานะครับเป็นช่วงวันวาเลนไทน์นะครับเป็นของ Exclusive ของเขานะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ มันคือตุ๊กตานะครับ เขาเรียกว่าตุ๊กตา เดี๋ยวผมก็ไม่แน่ใจเนาะมันก็คงตุ๊กตานะครับ ในส่วนของตรงเนี้ย มันเป็น limited นะครับจำนวน 4,600 ชิ้นนะครับทั่วโลกจะมีแค่ 4,600 ชิ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูรอบๆกันก่อนนะครับรอบๆกล่อง มันจะเป็นอย่างนี้ครับ น่ารักน่ารัก Mickey Minnie นะครับ ก็เห็นภายในนะครับ ส่วนนี้ด้านหลัง โอเค เขาก็จะบอกนะครับว่า มันมีจำนวนเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็สั่งมาจากเว็บ Disney นะครับ Disney Shop ครับ โอเค มันสามารถเปิดตั้งโชว์ได้ครับอันนี้จะเป็น magnet ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็ตุ๊กตาเนาะตุ๊กตาตั้งโชว์ก็คือ Mickey and Minnie นะครับ ครับ ซึ่งเราสามารถเอา Mickey Minnie ออกมาได้นะครับ โดยกล่องเนี้ยเขาดีไซน์ไว้มา ให้เรายก ออกมาได้ นี่นะครับก็จะเป็นกล่อง แบบนี้ นะ ก็ตัวฝานี่ก็ถอดออกมาได้นะครับ ฝาพลาสติกถอดออกมาได้ ครับ ใครที่ชอบ Mickey Minnie นะครับในช่วงวาเลนไทน์เนาะ ก็น่ารักไปอีกแบบนะครับควรสะสม ก็ข้อต่อเขานะครับแขนขาอะไรเงี้ยหัวอะไรเงี้ยขยับได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้ครับ ส่วน ข้างใน ก็จะมีการ์ด ใบหนึ่งนะครับ บอกว่า ตัวเนี้ยที่เราได้เนี่ยเป็นจำนวนเป็นตัวที่เท่าไหร่นะครับ This limited edition door set นะครับ ตัวที่ 1716 นะครับ ตัวที่ผมได้เนาะ ในจำนวน 4,600 ตัว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านนี้เป็นภาษาอังกฤษ ด้านนี้เหมือนจะเป็นภาษาสเปนนะครับ นะครับก็ น่ารักน่ารักแบบนี้ ครับ อันนี้เขายึดติดกับกล่องไว้นะครับด้านหลัง เนี่ยครับ ถ้าเราจะแกะตั้งโชว์ก็แกะได้ครับ สามารถขยับได้หมดเลย ทั้งแขนทั้ง ขานะครับ แขนก็ขยับได้นะครับเนี่ย เอาออกได้แต่อันนี้เขารัดไว้ eBay มีขายครับตัวนี้ผมเห็นราคาแล้ว ก็บวกจากช็อปไปประมาณ 3,000 บาท ราคาตัวนี้อยู่ประมาณเซตนี้นะครับอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ จัดเลย ความสูงอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ8นิ้วนะครับความสูงผมจำไม่ได้เหมือนกัน ก็ถ้าใครไม่ชอบท่านี้นะครับท่ายืนแบบนี้ก็แกะออกมาได้ แล้วก็เอามาดัด นะครับแล้วก็ตั้งโชว์ ก็ตัว คุกกี้นี่นะครับ ฝาเนี่ยก็เอามาปิดได้นะครับ สวยครับวัสดุ เป็นของดิสนีย์อยู่แล้วก็วัสดุดีครับ โอเคครับ ก็นี้เป็นของสะสมชิ้นหนึ่งนะครับที่ผม ชอบเนาะ ก็คือ แพ้คำว่า limited ครับ <laughs> อะไรที่มันเป็น limited ก็จะซื้อมานะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ